สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับผมเอ็มกับช่อง PM Ford นะครับรถที่อยู่ด้านหลังเราคันนี้คือเจ้า Ford Next Gen Ranger XLS นะครับวันนี้จะพามาดูว่า XLS เนี่ยสามารถใช้งานอะไรในระบบ Ford Pass ได้บ้างนะครับถ้าใครพร้อมที่จะรับชมแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM Ford กันก่อนนะครับ หากใครกดแล้วเนี่ยก็ตามรับชมได้เลยครับนี่นะครับอันนี้คือกุญแจของรุ่น XLS เขานะนี่นะครับล็อกนะครับ ปลดล็อกนะอันนี้แล้วก็เราเชื่อมต่อ Ford Pass ไว้แล้วนะครับที่หน้าจอ Ford Pass จะมีทั้งล็อกนะครับปลดล็อกนะฮะบีบแตรแล้วก็ตัวสตาร์ทได้ด้วยนะครับซึ่งปกติตัวสตาร์ทเนี่ยเราจะเห็นในตัว XLT ขึ้นไปนะครับเพราะว่า XLT นะจะเป็นปุ่ม Push Start แล้วเนาะอันนี้จะเป็นแบบ กุญแจไขนะเราจะมาดูกันว่าจะสตาร์ทได้ไหมนะครับ กดปุ่มสตาร์ทค้างไว้นะครับ จนเขาหมุนแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวรอเวลานะครับ โอ้ XLS สตาร์ทได้ด้วยนะครับโดยที่กุญแจเราไม่ได้บิดหรือว่าไปไขอยู่ด้านในนะนี่นะครับ ก็สามารถที่จะดับได้ด้วยนะครับแล้วก็ล็อกปลดล็อกได้นะครับ เวลาเราขึ้นไปใช้งานเนี่ยเราก็เอากุญแจนะครับเสียบไขบิดสตาร์ทได้ปกติเลยนะครับ เราจะดับรถนะครับ ดับแล้วนะครับ เรามาดูที่ประตูกันบ้างนะครับ ล็อกอยู่นะ สั่งปลดล็อกผ่านแอป Ford Pass นะครับ โอเค นี่นะครับปลดล็อกแล้วนะครับ แล้วก็สั่งล็อกได้ด้วย เรียบร้อยครับ โอ้นะครับแล้วก็มีการบีบแตรเนาะแล้วก็ในแอป Ford Pass ก็จะมีการดูค่า น้ำมันนะครับแล้วก็อายุน้ำมันเครื่องได้นะครับใช้บริการตรงนี้แล้วก็ค้นหาตำแหน่งได้ด้วยนะครับโอเค สำหรับรุ่น XLS นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับฟังก์ชัน Ford Pass ในรุ่น XLS นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM Ford ให้เราด้วยนะครับนี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ